โอเคสวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็จะมา ตอนนี้คืออันนี้คือจะมาบอก ข่าวสารตอนนี้ผมก็บอกแบบว่า ผมเนี่ยจะรับ นะคนผมจะรับแค่คนเดียวเท่านั้นนะเพราะว่า ตอนนี้ก็คือก็ประมาณนี้แล้วนะ คือคนเนี้ยอันนี้ก็จะสรุป ผลของทุกคน ส่วนคนที่ ผมเนี่ย ก็คือเขาช่วยผมฟาร์มตั้งแต่ผมสกายเปีย คน ส่วนคนนี้เวล317ก็คือเขาใช้ผล ประตู คนนี้เขาใช้ผลผานะแล้วทุกคนก็รู้ผมใช้ผลแสงนะ ทุกคน อันนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟวีแต่มันเหมือนเซิร์ฟวี ตอนนี้ค่าหัวผมก็ คือผมใช้หมัดฟาร์มก็สบายแล้วนะ ฟาร์มก็สบายแล้วนะ แค่หมัดฟาร์มมันก็สบายเนี่ย ใช้หมัดมันก็สบายแล้ว ถ้าผมไม่เปิดฮาคิสังเกต ใช้แค่หมัดทุกคน นี่ไม่เปิดฮาคิสังเกตนะนี่ ถึงจะเปิด ก็จริงนะแต่ ผมจะเปิดฮาคิสังเกตก็จริงแต่ว่า ผมไม่ได้กดแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นไง ไม่ได้ ลงมาก่อนก็ขาตัน ผมจะไปมันเป็น skill เลยอะมันเป็นแบบ ไหนกำปั้นชาด้วยไอ้น้ำว้าว กำปั้นชาด้วยไอ้น้ำว่าไง เป็นกว่า ปีหนึ่งวันกว่าเลย ไม่รู้ประเทศไหน คนนี้เขาเป็นคือตอนแรกเขา เรียกฝั่งโจรสลัดเรืองเพราะว่ามันจะไม่แสดงแคส แต่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นฝั่งโจรสลัดอีกทีนึงไง คือเขาไปเกรียนคือเขา ไปเกรียนเขาเป็นว่าเป็นแบบเขาเป็นแม่อะไรเงี้ย นะ นั่นแหละเขาแค่เป็นแบบ ผมก็เห็นมันซบอะไร งามฟัง มาซบผมก็เลยรู้ ถ้ามันไม่มีท่าตั้ง มันดูเป็นกังฟู มันดูเป็นกังฟูแล้วมันไม่มีทาง เนี่ย ถึงท่ามันจะคล้ายๆหมัด เงือกไงนะ <coughs> เนี่ยมันไม่ใช่ถ้าตีมันไม่ใช่ เราก็กำลังจะเป็นโลกที่โหดร้ายที่สุดก็คือเรื่องสองเพราะแม่เขา ขนาดพี่คุณยังบอกเลยนะว่าถ้าอยู่โลกสองเจอใครให้รีบ ถ้าไม่ เยอะ นี่ แชทเกม แล้วก็จะ ฆ่ามันอีกตัวหนึ่ง เพราะผมว่าผลแสง skill สี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผม ประเด็นไงแต่การได้ใช้แสงเรียนมันยาก มันเล่นยากนิดนึงมันแบบเล่นยากอะ นี้ก็ได้นะ อัพค่าหมัด รับ quest โอเคตัดไปตอนเวลผม เยอะวันนี้ไปเลยปิดคลิปด้วยโอเคไปแล้วไปบายจะไปฟังยาวๆเลย คลิปหน้า ทุกคนอาจจะเห็นผมอยู่ในบล็อกฟุตโลก ไปเรื่อยเลย